สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ เป็นวันที่แบบฟ้ามืดๆครึ้มๆ ไม่มีหมอก ไม่มี ฝนไม่ตกอะไรประมาณนี้เนาะ น้องทิพย์ เปิ้ลเพื่อนของน้องทิพย์นะคะ ก็ทำของกินนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็จะมาดูเขาทำอะไรกันนะคะ
เขาอยู่นอนเลย เขาโลเขาอยู่มาเขาก็ ลงทายอยู่นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรกินคะ
เราเนี่ยเหรอเขาจ้องของเป้าเนี่ย
เออแต่ยอมพ่อกับเจ้าของเปล่าอ่ะ
ข้าวจอกหมักเป้า <laughs> ขนมห่อตองนะคะ
มะพร้าว ขนมหัวไวตองใส่มะพร้าวนะ
ใส่มะพร้าว เอ้ยมะพร้าวเด็กก็ซื้อเอานั่น
มะพร้าว ซื้อได้นะซื้อเปล่าค่ะมาเสียงกลางกลางนั่งเสียงมันจะตั้งที่ไม่เสียงเสียงเป็นหางเย็นเย็นหางอายงเกี่ยวไปตั้ง
อ๋อ เย็นเย็นแกเหรอเฮ็ดเต้าถึงแกเหรอ
เออ ตาว่าจะสางสะโพกมัน
ปุ่มเย็น
หนักมันเย็ดไปมาเย็นมันเป๊ะเป๊ะ
อ๋อ
มันอยู่ เอาเสียงเย็นเย็นอะไรกระเต้าน้ำเต้าน้ำจะสางสะโพกน้ำเย็นเย็นเราจะมาใส่อ่างเลยก็มันจะสู้จะเห็นเอาใส่อ่างเลยใส่เกลือใส่น้ำมันเนี่ยก็โฮก็เอาใส่น้ำมันเนี่ยก็ใส่ขาวก็ซุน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 อ่ะโฮก็
อัน
ปล่อยมันใส่กะทิอ่ะ
โฮจะ มาเป่าใส่เองไปเมื่อขยะเขาซื้อซื้อ
ใส่กะแปะอยู่
แปะสักกันทีแปะ
มันเหมือนขนม
อันนี้จะบอกวิธีที่จะทำนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวนึ่ง อันนี้นึ่งแบบสุกๆเนาะ
ไม่สุก
ไม่สุก
ไม่สุกเหรอ
ถ้าสุกมันแตกกันไปเลย
มันจะ แฉะ
มันจะแฉะ
เออเออ
อ๋อ อันนี้นึ่งแบบเป็นข้าวเหนียวแบบไม่สุกนะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกวิธีให้นะคะ อันนี้เรานึ่งข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ คืออันนี้เราก็จะทำแบบให้มัน เย็นนะคะ แบบให้มันเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายขั้นตอนแต่ละขั้นตอนให้ดูนะเนี่ย อันนี้วิธีที่จะทำก็ขั้นแรกๆเขาก็นึ่งข้าวเสร็จแล้วเอามาไว้แบบนี้ให้มันเย็นก่อนนะคะ ขนมที่เราจะห่อตองนะคะ นู่นตองก็เอาไปนึ่งแบบนู้น <laughs> เพราะว่าวันนี้ไม่มีแดด <laughs> วันนี้ไม่มีแดดก็เลยเอาไปนึ่งเอา
วันนี้มันไม่มีแดดก็เลยมันนึ่ง
ตองมันจะนิ่มเนาะ
โปเยอะตองนายว่า
ฮะ
อันนี้ทำกี่ปันเนี่ย
โปไหน
ก็เดี๋ยวเวลาเด็กกระจอนนั่นเนอะเรานุ่งสู้กันเลยนะอยู่นะ
โปเลยอ่ะ
ไปก็ไปสู้ว่าไปก็เอามาเลย
กี่ปัน
สอง
สองปัน
2 ปัน
ไป ไป
ค่ะขนมอันนี้เป็นขนมโบราณโบราณโบราณเลยนะคะ
น้องกระยา
มาตั้งแต่
ชอบกินอร่อยอร่อย
สมัยก่อนแล้วคนเฒ่าคนแก่ก็ชอบกินนะคะ
กินง่าย
อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว
เออเก่งก็กันที่พี่ตัวไหนเลย
อะไรไม่ขอเนี้ยมาหินว่ะ
เออเขาก็นั่นหรอ
ไม่ขอเนี้ยมาหินอ่อนเนาะ
ข้าวเหนียว เมล็ดมันยาวเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวเมล็ดมันยาวมาก เหมือนข้าวเหนียวเมืองไทยเลยอะ
ใช่ ข้าวเหนียวมัน
ข้าวเหนียวกับเมืองไทยกับเชียงตุงอะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เมืองไทยข้าวเหนียวมันจะยาวๆ เนาะ ยาวๆ นิ่มๆ หน่อยเนาะ แต่เชียงตุงมันจะสั้นๆ อะ ข้าวเหนียวแบบสั้นๆ นะคะ เหมือนข้าวสวยก็เหมือนกัน ข้าวสวยที่นี่ก็ข้าวสวยแบบสั้นๆ แต่ข้าวสวยที่เมืองไทยจะยาวๆ หน่อยเนาะ ยาวๆ แล้วก็มีข้าวหอมมะลินู่นนี่นั่น กิน
สีลง
สีลง สีลงก็ยาว มันเป็นแบบข้าวเขาแบบเหมือนแบบยาวๆ แบบเนี้ย มันแบบ มันก็สุกนะ มันก็สุกแบบกินได้อยู่นะ แต่ว่า
จะแข็ง
แต่ว่ามันนึ่งแบบแข็งๆ หน่อยอะ เพราะว่าอันนี้เราเอาไว้เย็นๆ ก่อน เย็นเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำอะ ล้างน้ำที่
ไม่ล้าง
ล้าง ล้างน้ำเหนียวมันออกอะ อันนี้เอาห่อแบบนี้ไม่ได้เลย เพราะถ้าห่อแบบนี้มันก็จะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหนียวแบบเนี้ย ถ้าเราไปล้างน้ำมันก็จะเป็นเมล็ดเมล็ดเรียงตัวแบบเนี้ย อร่อย เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนทำกันนะคะ ข้าวเหนียวหอมแกวะ ข้าวเหนียวหอมมาก ก็ตอนนี้ก็มา ตองมันไม่ได้ตากแดด มันก็จะช้ำๆ หน่อยนะ มันจะช้ำๆ แบบไม่เขียวนะ อ่ะ อีพีชิตอนลง
อันตาหนึ่ง อัน
ประมาณไหน
เขาเลยเจ้าอ้อยก็ว่า เอาจ้อยเส้นจ้อยทางร้านเนี่ย อันลงบ้านไหน
อันลงไหน อันไหนมันเป็นอันไหน อันแตก
มันไฮเตอร์ดินเนอร์
จ้า รู้อยู่
เธอเลิกเขา
มันต้องเจ็ดแห่งไงเปิ้นเนาะ
เจ็ดนะ
ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือเราจะมาล้างข้าวนะคะ ที่เมื่อกี้ที่บอกไว้นะคะ ไหนบ้าง ล้างข้าว คืออันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ล้างยังไง
อุ้ย อุ้ย เบานะ
ล้างแบบนี้เหรอ
เออ ใช่
อันนี้นึ่งข้าวเสร็จแล้วเอามาให้มันเย็นแล้วก็มาล้างข้าวอีกนะคะ ล้างนี้ก็เพื่อทำให้อันมันจะมีเหนียวเดียวใช่ไหม เราก็จะล้างอันเหนียวเดียวมันออกอะ ข้าวเหนียวใช่ไหม เราก็ล้างอันเหนียวเหนียวมันออกก่อน
อ่ะ ไปลูก ไปลูกขันเสียงๆ ก็มันยากมันเสียงๆ ก็ใส่มันหน่อยนะ อันนี้คนนะ
เออ เห็นไหมที่แก้มเหรอ
เออ นั่นนี่ไง ตอนมันแหลกเสียงๆ อะไรเนี่ย ตอนมันออกอะไรก็
โอ้ย ยังว่าตอน สิ ยังปะ
ตองอ่ะ โคตรหมด
โอ้ ตองหลายนั่น
กำก็ใส่คนออกไปน้ำเยี่ยได้ก็สุนเนี่ย
ผู้หมวดมาจุเกิดไข่สักโคที่เตี้ย ผู้หมวดเนี่ยจุมีเวลาสักโค
เข้ามาแล้วแต่เจ้าหน่ะ
นี่พี่ๆทุกคน เราต้องเมื่อกี้เรานึ่งออกมาเสร็จก็ยังไม่เสร็จนะ เราต้องมาล้างน้ำให้มันเป็น เมล็ดเรียงตัวแบบนี้ให้น้ำมัน เดือด เดือดเดือดให้น้ำมัน อันนี้ก่อนนะคะ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ มันสุกแล้วเราก็เอามาล้างอีกให้มันเหมือนเป็นเมล็ดเหมือนเดิมอะ เมล็ดข้าวเหมือนเดิมเหมือนเมล็ดข้าวที่ยังไม่สุกอะให้มันมาเรียงเรียงแบบนี้อีกนะ แบบให้มันไม่เหนียว เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วละ โอ้ย แม่ครัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเพิ่งมา <laughs> ทำไมเพิ่งมา มาทำอะไรเนี่ย
มาเที่ยว
มาเที่ยว มาขุดมะพร้าว ใส่ไร
ใส่แล้วก็ไม่จิ้มหนังใส่แบบ
อันนี้คือเราจะทำ ใส่ เขาเรียกอะไร ใส่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เครื่อง ใส่น้ำตาล ใส่นู่นใส่นี่ แล้วก็ห่อตองเอานะคะ ใส่เยอะนะน้ำมันอะ
ใส่เยอะๆนะ เพราะว่า
คือเราจะไม่มีอะไรนะ เราจะไม่มีอะไรตวงเอานะ แต่เราจะกะเอา กะใส่เอาเองนะคะ
น้ำตาลใส่
น้ำตาลใส่ ใส่กะทิก็ได้นะ ถ้าใส่กะทิมันก็จะเละๆหน่อย มันจะไม่เหมือนเราใส่น้ำตาล ที่ได้ยินอยู่ก็คือเด็กนะคะ เด็กมันเยอะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวจ๊อกหมากเป้านะคะ
ใช่เหรอ
ใส่อีก
ใส่หลายไก่ค่ะมั่ง
ใส่นะ
นี่ ข้างในจะใส่แค่สามอย่างเองนะคะ เกลือ น้ำมัน แล้วก็น้ำตาล
ปล่อยเจียมจะถึงสักกันแล้วนะ
แค่นี้เองนะคะ
ว้าว ฮัลโหล ถึงแล้ว
<laughs>
เฮ้ย มาเลย ไอ้หลานขี้โถ มาโกกันติ๊กๆ บ่มไหนจีน่ะ เขาจ้องปากไหน โกเกาเกาเขามาจ้องเอาไปเหลียวอีกแน่
เอาหยอก
เอา เอา ไปซื้อ
กูก็กลัว อะไร อะไรอ่ะ
มาเมื่อไหร่ช่วยมาคำเดียวด้วย ก็เลยเป็นการถูก อ๋อ หยิบไปเขา เฮ้ย หยิบไปเขาช่างมา
คือได้ขยะเขา
สโลว์ สโลว์ใช่ไหม โอ้
ขยะเขาเอาไว้ที่ไหนเลย
เฮ้ย ยังไง
แม่ครัวคนใหญ่ แม่ครัวคนเล็ก ทำของกินนี่แบบถนัดมากนะของเปิ้ลเนี่ย อยากกินใดบอกเลย แกทำเล้ง
หวานที่มาเปล่าไง เขาจะมาเปล่าไงเนาะ
หวานที่มาเปล่า
ไปชิ้นนี้จุไปชิ้นแม่นี่ว่าหูน้องว่า
โอเคค่ะ นี่ก็
เอามาหน่อย เอามาหน่อย
ใส่เครื่องใส่อะไรเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่ห่อตองนะคะ
นี่แหละก็เอาหมดสีเขียว
อันนี้เนี่ย ข้าวจ้องหมากเป้าคือมันต้องมีมะพร้าวเยอะๆ นะคะ เนี่ยมะพร้าว
มะพร้าวเยอะๆ อร่อย
เออ มะพร้าวเยอะขนาดไหนก็อร่อยขนาดนั้น แต่เชียงตุงเราไม่ค่อยมีต้นมะพร้าวกันอะ
ไหนย่าง
หามะพร้าวกัน
น้ำมันมันเห่อเอามือนั่ง
อำเภอเจอซอยตะมันสั่งกัน
จิ้มอะไรสุจิ้มนะคะ จิ้มจุ่มหวานอ่ะ กินหาไปด้วย แต่ยา เออ นั่นน่ะ หวานหวานเลย
ยาขึ้นมา เดี๋ยวนั่นน่ะ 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 ยี่ตากัน
คนว่ายังทำตัวด้วยใจไหนว่าไงนะ
ของเป็นแม่ทั้งดีนะลูก
เออ ประมาณกลางๆ อะเนาะ
พอดีเปิดพูดแล้วมันโหจะได้
มา
วิธีทำ
ฉันสอน
จะไหนอีกไหม
ตั้งตั้งกับสนลงไหนเหรอ
แน่ จะไหนดอก
ตองอ่ะ
อันตอง
น้อยก็มาเนี่ย น้อยนี่เข้ามาเลยเนี่ย
จะไหนหัว จะไหนอ่ะ เนี่ย
ค่ะดิ
นี่
มาปังใส่ไลน์เนอะ กันโปรตั้งละ เออ
มะพร้าวใส่แบบนี้ เนี่ย หนีกล้องหน่อย หนีกล้องก่อน
เนี่ย กันไหน กันไหนก็ใส่
เออ หวานเลย อ๋อ หวานเลย
ใส่ข้าวแล้วก็ใส่มะพร้าวนะคะ
หวานเลย
เออ มะพร้าว มะพร้าว นี่
โอ้ ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ไม่เยอะ ใครมาเลย
เยอะดิ
ใส่เยอะ ใส่เยอะก็มาคั่วมึง
เออ ก็จะได้เยอะ
เออ นี่
ซาลาเปาแหนะ
ห่อออกมาเป็นแบบนี้
แม่เป็นเปิ้นบอก 30,000 ไป เฮาก็จ่ายแค่นั้นน่ะ ว่าหลายเลย เอาไปซ่านั่นสิ
อีหยัง
หมูกระเป๋าไว้
อ๋อ
อันนี้สองคาบ
อ๋อ ทางสิริซาลาเปาแหนะ เออว่ะ
หมูซาลาเปาซื้อได้หนึ่งสองคาบอ่ะนะ
เอามาเลยของเรา
ที่ไปซื้อ ที่ไปซื้อ
ที่ไปซื้อ นี่ก็จะห่อตอง จะห่อตองแบบนี้นะคะ นี่ขนมห่อตองนะคะ ทางเราจะเรียกว่าข้าวจ๊อกหมากเป้านะคะ
อ๋อ นี่สำคัญจริงๆ เหรอ
ข้าวจ๊อก
โอ้ โอ้ เอาเป็นบ้านเลย ดูห้องสิ ไอ้ลาด ไอ้ลาดโก
นี่นะคะ แล้วก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะมานึ่งต่ออีก จริงๆมันกินแบบนั้นมันก็อร่อยอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะนึ่งแบบนี้ให้มันได้กลิ่นตองนะคะ เพราะว่าตองกล้วยอ่ะ เราจะใส่อะไรมันก็อร่อยหอมเนาะ เราทำขนมมันใส่ตองแบบเนี้ยมันจะหอมนะคะ เนี่ย ก็ใส่แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู นึ่งแบบนานไหมอ่ะพี่
ไม่นาน 15 นาทีก็ได้กินละ
อ๋อ ประมาณ 15 นาทีเองนะคะ นี่ไม่นาน เพราะว่าเรานึ่งข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันนึ่งสุกแล้วอะ แค่เรามา เหมือนเรามาให้มันหอมตองมันเฉยๆนะคะ เหมือนนึ่งหอมตองเฉยๆนะคะ นี่ขั้นตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็รอกินอย่างเดียวนะคะ
แตกอะ
พอแตก
แตกแล้ว
โอเคค่ะ ก็ นึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในมันจะหอมอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะพี่ทุกคน
เอาออกมากินแล้วเนี่ย
นี่ ออกมาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน
เอาแบบไม่คายเลย
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อันเป่ามัน
อันนี้ใครทำ
อันนี้ก็ใส่อะไร นี่อ๋อยมันสั่ง
นี่ อ๋อยสั่งๆ นะ นี่ เดี๋ยวน้องทิพย์จะเอาออกไปให้พี่ๆ ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง อธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ภาษาไทยเราจะเรียกว่าข้าวจ๊อกหมากเป้านะคะ หมากเป้าก็คือมะพร้าวนะคะ มะพร้าว ข้าวก็คือข้าวเนาะ จ๊อกก็คือแบบห่อเอานะคะ คือเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่า ข้าวห่อมะพร้าว ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ข้าวห่อมะพร้าวนะคะ นี่เราจะเป็นภาษาเราก็ข้าวจ๊อกหมากเป้านะคะ นี่ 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 นี่เป็นประมาณนี้ นี่มีมะพร้าวแล้วก็มีข้าวด้วยนะคะ นี่สุกแล้ว เดี๋ยวนี่ อร่อย
ชิมก่อนใคร
โอ้ย ควันห่วยๆเลยนะ อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องกินแบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้แดดไม่ออก มืดครึ้มๆทั้งวันเลย อร่อย ข้าวมันก็นิ่มดีมากเลย มาบอกเลี้ยงนั่นแหละ มาบอกเสีย
เอาวะ เอาวะ ขายเอานะ
ขายเอา เอาวะ
ไหนอะ
เอาวะใส่มา โอ้ ตัว
นะ น้ำใสหน่อยนะ เอาอย่างก็ต่อด้วยสิ
เดี๋ยวไปนั่งกินตรงนี้ ตรงนู้นนะคะ ไป
จางแสะ
นะ เติ้นเติ้น
แน่ ปอกมาบ้านไหนอะ ไอ้นวลเอ้ย
ไม่เป็นไร นั่น มากินเลย หน้า
แม่เนาะ จ้างแน่ อย่าว่าหวานอะ กำเตะ มันก็ถึงนั่นเลย
แม่นอะ ทำจางไรมันดีอะ คืออันเรากินข้าวเหนียวเยอะไม่ได้ โอ้โห เหมือนรู้สึกแบบปวดท้องมากเลย ข้าวเหนียวเยอะไม่ได้ เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะ
ข้าวเหนียว
ชอบกินอยู่แต่มันกินไม่ได้ มันเป็นโรคกระเพาะกินเยอะไม่ดี จะจำเดียว
กุยเถอะครับยา
อืม
ตัวกินห้อยเจ็บลูก
ชื่อไห่เหรอ
มุกขึ้นน่ะ
เจ็บไรกันนะ ขอเช้าตัวเองตัวเนาะ
เจ็บไร มันหายตัว เออ กูไหนกินอ่ะ
เจ็บไร เจ็บไรนะมัน
อ๋อ แม่คงไม่กินเหรอ
มาแล้ว โอ้ มันใหม่ต้องกินว่ะ
จะกินเนาะ
ก็ได้หานี่ที่โฮงแก เขามีแอนวะไหน เนี่ย เอาจ้อยๆ
เอาลมไหม ไหม
ไหม ไหมไหม
อ๋อ มาเลย มาเลย
พวกเรามันตั้ง
เยอะ
เอาลงไหม
เออ เขาบอกมาก็
สุกจางอินมา มาโป๊ะหวานมา
ก็เรียกกันกินแบบนี้ แถวๆบ้านเราแบบนี้เนาะ
หาเด็กเจือกจางๆ ที่ไหนอะ
ถ้าเราทำเสร็จเราก็เรียกกันกินแบบนี้เนาะเพื่อนเนาะ เราเพื่อนเนาะ แถวๆบ้านเรา
ว่าเอาไว้เขาเอาต่อ
เออ เขา
อันนี้เอาไว้ก็ได้
เอาขนมนมมาแอลแค่
มันจะเอามามิ่งจางๆ ด้วยน่ะ
กินจางเหรอ กินเจียม
มันก็เห็นอย่างนี้เหรอมึง
เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทำออกมาเสร็จทั้งหมดเราก็จะเรียกกันมากินแบบเนี้ยแถวๆบ้านเราเนี่ย คือเป็นวันแบบสบายๆนี้ก็ทำของกินกัน ให้กันกินแบบนี้เนาะ
กำๆ ก่อนหนาวอ่ะ กำๆ ก่อนวะ
โอเคนะคะ วันนี้ก็ทำขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กิน โอ้ อร่อยมากแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบน้องทิพย์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กระดิ่งนี้สำคัญมากเลย เพราะเพื่อที่จะทำให้คลิปน้องทิพย์ลงไปใหม่ๆแบบเนี้ย มันจะแจ้งเตือน